แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมาที่ตลาดสดบ้านหนองคำ เสียงแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าคละเคล้ากลิ่นกับข้าวและเสียงผู้คนจอแจ ดูสิยัยนั่นอีกแล้ว หญิงอัปลักษณ์ประจำตลาด หน้าตาแบบนั้นใครจะกล้าคุยด้วยกันล่ะ ฉันก็ไม่กล้าสบตานะ หญิงสาวผู้นั้นชื่อว่าดวงตา เธอเดินผ่านเสียงดูแคลนอย่างเงียบเงียบและแวะซื้อผักที่ร้านหนึ่งอย่างใจเย็น แต่ในแววตาซ่อนประกายสวยงามลึกซึ้งที่ไม่มีใครสังเกตเห็น ขณะเดียวกันที่แผงผักอีกฝั่งหนึ่ง ชิดชายหนุ่มลูกชาวนา หน้าตาดีผิวขาวสูงสง่า กำลังช่วยแม่ขายของ ชิดลูกหยิบผักให้ป้าหน่อยสิ ชิดยิ้มให้ลูกค้าก่อนเผลอเหลือบไปเห็นดวงตาคนเดิมที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เขาหยิบแตงกวาจากแผงเดินตรงไปหาดวงตา ชิดยิ้มอย่างจริงใจ เอาแตงกวาสดๆไหมครับ ดวงตาดูแล้วดวงตาน่าจะชอบทำกับข้าวนะ ดวงตาตกใจนิดๆ ค่ะเอา3ลูกค่ะ เขาไม่รังเกียจฉันเลยเหรอ คืนนั้น ดวงตากลับบ้านไม้เก่าๆที่อยู่ชายป่า เธอค่อยๆถอดวิกผมหยิกสีดำสลับขาวออก ล้างเครื่องสำอางที่ทำให้หน้าดูอัปลักษณ์ เผยให้เห็นหญิงสาวงามจับใจ ดวงตาหน้าเรียบเนียนในตาคมมีเสน่ห์ เธอมองกระจกแล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า บางทีชายคนนั้นอาจเห็นตัวฉันที่แท้จริงโดยไม่ต้องใช้หน้าตา เช้าวันใหม่ที่ตลาดสด ดวงตายังคงใส่ชุดเดิมใบหน้าคล้ำและรอยฝ้าเด่นชัด แต่ในใจเธอเปลี่ยนไป ดวงตาเดินกลับไปยังแผงผักที่นายชิดยืนขายของอยู่ เมื่อวานขอบคุณนะคะที่ไม่มองฉันแปลกๆเหมือนคนอื่น คนเราไม่ได้วัดกันแค่หน้าตาหรอกครับ คำพูดธรรมดาแต่ลึกซึ้งถึงหัวใจของหญิงสาว คืนนั้นดวงตาแอบกลับไปที่บ้านเศรษฐีใจบุญหลังใหญ่ในเมือง พ่อแม่ของเธอกำลังรอเธออยู่ พ่อขาแม่ขาหนูกลับมาแล้วค่ะ ลูกแน่ใจเหรอว่าจะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปทั้งที่เรามีทุกอย่าง ลูกงดงามมากนะดวงตา ทำไมต้องปลอมตัวให้ลำบาก แม่คะ พ่อคะ หนูไม่อยากมีคนรัก เพราะแค่ลูกรัก หนูอยากรู้ว่ามีใครจะรักหนู แม้ในวันที่หนูดูน่าเกลียดที่สุด วันต่อมาดวงตานั่งอยู่ริมทางตลาด ดูเหนื่อยล้า มีเด็กชายวิ่งมาแกล้งเอาน้ำสาดใส่หน้าเธอ แล้วหัวเราะเยาะเธอ ชาวบ้านต่างหัวเราะเยาะตาม โอ๊ย ยิ่งเปียกยิ่งดูน่าเกลียด <laughs> ฮ่าฮ่า ขณะนั้นเองชิดวิ่งเข้ามาห้ามเด็กๆ และตวาดเสียงดัง หยุดนะ ใครให้แกล้งคนแบบนี้ ทุกคนเงียบ ชิดเดินไปหาดวงตายื่นผ้าให้เธอเช็ดหน้า แล้วพูดเบาๆ ไม่เป็นไรนะดวงตา พี่จะไม่ให้ใครมารังแกดวงตาแบบนี้ คืนนั้นดวงตานั่งมองดาวจากหน้าบ้าน เธอเขียนลงในสมุด วันนี้ฉันเริ่มเชื่อว่ารักแท้มีจริง รักแท้ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่ตาเห็น แต่เกิดจากใจที่กล้าเข้าใจและยอมรับ ท้องฟ้ามืดครึ้ม เสียงฟ้าร้องคำราม ตลาดสดเงียบเหงาเพราะฝนกระหน่ำ ดวงตานั่งหลบฝนใต้ชายคาร้านค้าเก่า ผมเปียก หน้าตามอมแมม และเปื้อนน้ำตา แม้จะมีมือที่ยื่นมาแต่ความเจ็บจากคนหมู่มากก็ยังทำให้ใจเธอสั่นไหว นายชิดเดินกางร่มเข้ามาหยุดตรงหน้าดวงตา ดวงตา ทำไมไม่กลับบ้าน ฝนตกแรงแบบนี้ ฉันเคยเชื่อว่าแค่ซ่อนหน้าตาก็จะรู้ว่าใครรักฉันจริง แต่วันนี้ฉันเริ่มไม่แน่ใจ แล้วถ้าผมบอกว่าผมชอบดวงตาล่ะ ดวงตาอึ้งไปสักพัก พี่พูดจริงเหรอคะ ดวงตาก็ชอบพี่ค่ะ ดวงตาตัดสินใจพาชิดไปที่บ้านไม้ชายป่า เธอเปิดประตู จุดตะเกียงเล็กๆ แล้วค่อยๆล้างหน้าที่มีฝ้าออก แสงสว่างเผยให้เห็นใบหน้าที่งดงาม หมดจด ดวงตาคมผิวนวลดั่งหญิงงามจากภาพวาด ชิดอึ้งเล็กน้อยแต่ยิ้มทันที งั้นดวงตาที่พี่รู้จักก็ยังเป็นดวงตาคนเดิมใช่ไหมครับ ใช่แล้วค่ะพี่ชิด แล้วพี่ชิดยังคิดเหมือนเดิมไหมคะ ชิดพยักหน้า มากกว่าเดิมด้วยซ้ำครับ เช้าวันรุ่งขึ้น หลังฝนตกใหม่ๆ ตลาดสดบ้านหนองคำกลับมาคึกคัก แต่บรรยากาศเริ่มเปลี่ยน ชาวบ้านเริ่มซุบซิบเรื่องนายชิดกับหญิงอัปลักษณ์ นายนั่นก็หล่อดีนะ เสียดายมาคบกับคนแบบนั้นน่ะ หรือว่านางนั่นไปทำของใส่เขา วันนี้ดวงตาตัดสินใจจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ชิดฟัง เธอพาเขาเดินทางเข้าตัวเมือง ไปยังคฤหาสน์หลังใหญ่สวยหรู ชิดตกใจ ดวงตาพักอยู่ที่นี่เหรอ ใช่ค่ะ ฉันเป็นลูกสาวของเศรษฐีใจบุญที่ช่วยเหลือชาวบ้านมานาน พ่อแม่สอนให้ฉันรู้จักเห็นใจคนธรรมดา ฉันเลยอยากใช้ชีวิตแบบเขา โดยไม่ให้ใครรู้ฐานะน่ะ ดวงตาได้พาชิดเข้าไปในบ้าน แล้วเปิดลิ้นชักหยิบสมุดที่เต็มไปด้วยบันทึกช่วงที่เธอใช้ชีวิตในตลาด รูปถ่ายชีวิตเรียบง่าย รอยยิ้ม และความเจ็บปวด ชิดเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มอบอุ่น ผมไม่ได้รักดวงตาเพราะบ้านหลังนี้หรือหน้าตา แต่ผมรักดวงตาเพราะดวงตาคือดวงตาที่ใจดี อ่อนโยน และไม่ยอมแพ้แม้โดนรังแกทั้งตลาด หนึ่งสัปดาห์ต่อมาที่ตลาดสด เศรษฐีใหญ่พร้อมลูกสาวเดินทางมาที่ตลาดพร้อมสื่อมวลชน เสียงลั่นตลาด นั่นมันหญิงอัปลักษณ์นี่ ไม่นะ เธอสวยขนาดนี้เลยเหรอ ขอบคุณทุกคนที่เคยเมินลูกสาวฉัน เพราะทำให้เธอได้รู้จักรักแท้จากชายที่ไม่เคยหวั่นไหวต่อคำครหา กล้องแพนไปที่ชิดที่ยืนเคียงข้างดวงตา ยิ้มเต็มหน้า เสียงปรบมือดังขึ้นทีละคน จนกลายเป็นเสียงยินดีของทั้งตลาด ในสวนหลังคฤหาสน์ ดวงตาและชิดกำลังปลูกต้นดาวเรืองด้วยกัน เสียงหัวเราะดังเบาๆ ท่ามกลางแสงแดดยามเย็น สวนดาวเรืองด้านหลังคฤหาสน์เศรษฐี แสงแดดยามเช้าส่องผ่านกลีบดอกสีเหลืองทองที่กำลังเบ่งบาน ในที่ที่เคยมีน้ำตา วันนี้มีรอยยิ้ม ในที่ที่เคยมีคำดูถูก วันนี้มีความเข้าใจ ในตลาดสดบ้านหนองคำ ชาวบ้านเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด พวกเขาทักทายดวงตา รอยยิ้ม บางคนขอโทษเธออย่างจริงใจ ขอโทษนะลูก ป้าเคยเข้าใจผิด ป้าดีใจที่มีเธออยู่ตรงนี้ หนูก็ขอบคุณค่ะ เพราะทุกอย่างทำให้หนูได้เจอพี่ชิด ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางตลาด ชิดคุกเข่าตรงหน้าดวงตา ผู้คนหยุดกิจการหันมามองด้วยรอยยิ้ม ผมไม่รู้ว่าผมจะมีอะไรให้ดวงตาได้มากมาย แต่ผมรู้ว่าผมอยากใช้ชีวิตทั้งชีวิต เพื่อดูแลผู้หญิงคนนี้ ไม่ใช่เพราะว่าเธอสวย ไม่ใช่เพราะว่าเธอรวย แต่เพราะเธอคือดวงตาที่ผมรักที่สุดในโลก ดวงตาน้ำตาคลอยื่นมือให้ชิด และฉันก็ขอฝากหัวใจของฉันไว้กับผู้ชายธรรมดาคนนี้ ผู้ชายที่ไม่เคยมองฉันด้วยสายตา แต่มองด้วยหัวใจ เสียงชาวบ้านเชียร์ แต่งเลยลูก แต่งเลยลูก เสียงหัวเราะและเสียงปรบมือดังก้องทั้งตลาด งานแต่งเล็กๆ จากในลานข้างตลาด ชาวบ้านช่วยกันทำกับข้าว จัดสถานที่แบบเรียบง่าย ดวงตาใส่ชุดไทยประยุกต์สีขาว ทอง ชิดใส่ชุดชาวนาเรียบๆแต่หล่อสะอาดตา กล้องแพนขึ้นฟ้าเห็นตลาดที่เคยเต็มไปด้วยอคติ กลายเป็นชุมชนที่อบอุ่นที่สุดแห่งหนึ่ง ข้อคิดจากเรื่องนี้ แท้จริงแล้ว ความงามที่มั่นคงยั่งยืนที่สุดคือหัวใจที่รักโดยไม่ต้องเห็นรูปร่าง และความร่ำรวยที่มีค่าที่สุดคือรักแท้ที่ไม่อิงฐานะ จบบริบูรณ์ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ